เขาดึงดูดความสนใจเราอะสิ
ถึงแล้วครับ เขาขาย
เราซื้อเขาหรือเปล่าเขาขายเราอยู่ไง เราต้องอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเสียกล
หลงกลเสีย
หลงกล ลาติ
วาย
ลงโอ่งฟ้าผมลงไปแล้ว
ได้
<laughs> ลงแบบไม่สนลูกใครผมลงแล้ว <laughs> ผมไม่ได้เอา
จ่ายไปเถอะ
perk มาแก้ด้วยอ่ะ
จ่ายก่อนที่จ่ายไปละ
ไม่ใช่ perk สิ
ลิลิก
พี่
อะไร
เขาไล่แต่ผมเลยอ่ะ
เออสมน้ำเอาสู้ๆครับพี่ จริงไม่ได้พูดอะไรไปเลย พี่ทีอยู่ไหนนะอยู่บนหัวนี้ใช่ไหมน่าอยู่กับคุณซานต้า
ใจเย็นๆครับพี่ลาตีออกมาเต้นลำเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน่ากลัว ฮันแน่ดากดากดาก
นั่งทูบอยู่ครับลานบ้านนะไม่เสร็จสักทีเนี่ยนานแล้วนะที่มา
เฮ้ยเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะแล้วข้าวสารเสกผมหายไปไหน
ยาอยู่อกแดง แต่ว่ามีหุ่นด้วย
อย่า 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 ปิด
เข้าโอ่งมาฉีดยาได้นะครับทางหุ่น
องค์แดงเหรอครับ
ต้องเข้ามาจากฝั่งไกลนะ
ผมไม่รู้ว่าเขาดัก
ต้องเข้ามาจากฝั่งไกลฝั่งนั้นไม่รู้ไม่ได้เช็คหุ่นให้ครับ
อ๋อผมมีพระพุทธชินเอาละ
โอเคงั้นก็เอาเลย
ผมอมเลยแล้วกัน
เข้าไป
พยายามระวัง
ว่ายเข้ามาทางนี้
<laughs> โป๊ะเหรอครับ มันไม่เนียนเหรอครับ
ดีพาเอ้ยพวกเราเต้นรำสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแบงค์
จูจู จูจู
ผมโดนบังคับขืนใจให้เล่นนิพาสามตานะกัน
จูจู
เอาวะ ริง ทำไมเพลงขึ้นอ่ะ
ไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนคนครับ
ริง เฮ้ยเฮ้ยเขามานี่เขามานี่
เป็นลาตีผมขออมข้าวสารไว้ก่อนตอนนี้
ตบเหรอตบไปเลย
ตบมาเลย <laughs> ตบมาเลย
เจ็บ กล่องทองอยู่นี่ต้องมีครับ
ราตรีมักจะไม่ระวังสายสิญจน์ครับ ไม่ใช่ราตรีทุกคนนะแต่ว่าส่วนใหญ่นะ
ไปละเด้อ
เร่งสวดละกัน
ใช้โอ่งฟ้าแล้วกันไม่รู้จะเขาจะวาร์ปไปหรือเปล่านะ ว้ายมีด้วยเหรอ มีด้วยอ๋อ ใช้สิน
เจอราตรีเฝ้าพิธีจนหมดเวลาครับท้อใจมาก
เขาชนไปแล้วอ่ะ
คำถามคือ เขาเฝ้าแท่นไหนครับแท่นสุดท้ายใช่ไหม ถ้าเขาเฝ้าแท่นสุดท้ายอ่ะ ผมมองว่าเราสามารถแก้ราตรีด้วยการหาของ มานัวตั้งแต่แท่นสอง
โอ้เขาตามมาใหญ่เลยไม่เอากลัวกลัว
เป็นราตรีต้องรีบสวดนะ ก่อนลาเต้ล่วงมีการหันหน้าใส่ <laughs> ประเด็นคือเล่นยายแล้วก็ย่อด้วยจ้า <laughs> แล้วก็ไปย่อกับเขาเลย วันนี้พูดถึงเรื่องประเด็นการย่อนะครับเผื่อน่าจะเป็นที่พูดถึงในคอมมูแหละว่าการย่อมันผิดหรือเปล่า สำหรับผมนะครับการย่อเป็นวิธีเล่นอย่างหนึ่งนะ
โอ้ โอ่งแดงมีไหมนะเขาวางเปล่า
มันเป็นวิธีการดึงดูดความสนใจอย่างหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับใครเอายันโยนขึ้นมา
เหมือนธิดาแหละเอาจริงๆบางคนก็เล่นธิดาเพราะว่าแบบไม่ใช่ว่าผมนี่แหละเอายันไป ไม่ใช่ว่าเล่นธิดาเพราะว่าอยากหากล่องหรืออะไรอยากมีอีโมดชี้
ชี้นิ้ว
ใช่แค่นั้นเอง
โอ้
ไม่ได้สวดไม่ได้สวดไม่ได้สวดเลยนะ เอาเข้าใจผิดไปหมดแล้วเนี่ย
กลัว แป๊บนึงนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กลัว
<laughs>
ไว้เดินติดทุกอย่างอ้ายติดติดติด
อ้าว เราอะใช้ลิลิกไม่มีหัวใจเอ้ยไม่ใช่ใช้เคิร์ดไม่มีหัวใจไอคนไม่มีหัวใจ
ไม่ใช่ขี่ไม่ใช่คนจ้า
อ๋อแต่ก่อนเป็น ไอคนไม่มีหัวใจ
ไอ้ผีไม่มีหัวใจ
นี่แน่ มาเพื่อนมาเข้ามา ลาตีบอกไอ้นี่มันเป็นใคร
พังไม้เหรอเขาโซนป่ะครับรู้สึก
น่าจะใช่ครับ ผีบอกไอ้นี่มันเป็นใคร
เขาหายาก่อนดีกว่า
มาจากไหน มันชื่ออะไร
หรือว่าหน้าด้านสวยดี
ทุกคนเงียบๆนะ ทุกคนเงียบๆนะ
เฮ้ยลาตีมา หุ่นมีหุ่นปะวะ
โถเอ้ยเขาไม่มาอ่ะโถ
มีแหละ เอ้าเข้าหุ่นเข้าตู้เข้าตู้ได้ปะ เขาจะบีบคอปะ
เขาจะบีบคอออกมาพี่ระวัง
<laughs>
เราก็หาทำนะครับ
แหละ
เอา
กดออก
สองศพแล้วผมจะแก้เกมยังไงเนี่ย
เออจ้าจ้า
ช่วยด้วยแป๊บหนึ่งครับทราบแล้วครับกำลังไปนะ
เวทอมินิตมินิตอะไรนะ
เวทามินิตรอหน่อยรอหน่อย
วาย
ผมว่าเขาออกตรงนี้ชัวร์ แต่เดี๋ยว อันแน
มาแล้วล่ะ
่ก็เดินไปสิครับโอ้ย
เอ้ย
<laughs> ก็เดินไปสิครับก็เดินไปสิอีกรอบไหมอีกรอบไหมอีกรอบไหม
ก็เดินไป
อีกรอบ
นั่นไง โอ้โห
อีกรอบไหม
ได้ข่าวว่า stamina ก็เหลือนะครับ
ไปไหนแล้ววะไอ้
นั่นไง
เราลบเสียงหัวใจอะไอ้คนไม่มีหัวใจถีบนี่
โอ จะสวดแล้ว
ไอคนไม่มีหัวใจ
ไปที่อื่นไปจะสวด
ไม่รู้แหละผมตายแน่พี่ ผมรู้แค่ว่าผมตายแน่ผมตายในน้ำด้วย
เข้ามาพี่ที เฉินปวดหัวกับ การเล่นตรงนั้น
ผมขอ
ไม่ต้องให้เลยตรงนั้นอะ
ยาแก้ปวดและลดไข่แท่งหนึ่งครับ
ให้ยามก่อนเลย
โอ้จะฉีดเองอ๋อเนาะ
ฉีดเองก็ได้พี่ก็ฉีดเองเลยอะ
ไปฉีด <laughs> พี่ยามเขามาเอายาแล้วครับรับยาที่
เราได้ข่าวว่าเราเอาไปเข็มหนึ่งแล้วนะแบ่งๆกันนะครับ
อะไรครับ
แบ่งกันกันนะครับ
แล้วผมก็เจออีกเข็มแล้วไง
เขาอยู่สามเหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมโว้ย
สดชื่น
อะไรนะ
ถ้าเราฟาร์มเรื่อยๆนะครับ pool item มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับให้ไปดูความลับกล่องแดงนะ เป็นคลิปที่มีเนื้อหาที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับใครทำครับ
Mornor
เออ
ถามว่ามีทีมงานไปช่วยนับ5 คน
พี่ยามอย่าไปเรียกเขาสิ
เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมอยากได้สายสิญจน์นะพี่ไม่สายสิญจน์ปะ
พี่ยาม อ้าวตายไปแล้วเจสซี่
ผมจะไปพันตรงนั้นนะครับเขาเอาหุ่นไปวางไว้ตรงโอเคได้แหละ
อุ้ยมาเหรอ ไม่เนี่ยเหรอครับ
เอา
ยาชี โอ้โหหุ่นเป็นล้านแผ่น
สวดเลยพี่ยามสวดเลย พี่หลุดปะหลุดปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคผมปล่อยให้หุ่นนะแล้ววิญญาณเพื่อนหายไปไหนวะอ๋อเจอละ
อุ้ย เขาตามนะ
มีสายสิญจน์ตรงนั้นนะครับที่ผมพันใต้หุ่นไว้อะ
เอ้า ปลักนี่คืออะไร
นั่นแหละ นั่นแหละดีมากสายสิญจน์ของฉัน อ่ะไป
เจ็บปวดรวดร้าว ทำไมบอกราตรีไม่มีหัวใจราตรีต้องเป็นนางเอกราตรีต้องเป็นนางเอก
ลาเตขอ ลาเตฉันต้องเป็นนางเอกฉันต้องเป็นที่หนึ่ง
ฉันต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะอันนี้คือลำไทยหรือลำจริงอ่ะ
<laughs> ลำจริงอ่ะคงจริงอ่ะ
อุ้ยไม่ไหวพี่อับเหรอ70เหรอ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอ่ะเขาป๊อปแป๊บป๊อป
ใช่ใช่ป๊อปแป๊บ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 อ่ะ ขำนักเหรอฮะตลกเหรอลาตรีตลกเหรอ
โลโลโล
ตลกเหรอฮะ
หุ่นแตกไปดิ
ฮะฮะตลกอ่ะ ใช่ตลก
5 ทุ่มเมื่อกี้ฉันโยนทิ้งไว้ไหนนะ
พี่
อ้าวเพื่อนตายไปแล้วเหรอใช่เหรอ่
ใช ไปสวดต่อใกล้จบแล้วผมเล่นให้อยู่ครับ เฮ้ยเขากลับ
อย่าเพิ่ง
อ๋อทูบอยู่ตรงวงเวียนครับพี่ชาย
เพื่อนตายไม่นะขอโทษเพื่อน สดด้วยดิ
เออ ไปพี่ไปสวด
เขามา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 เอาพี่ เขามาข้างหน้าเลยอะเอาทูบไปให้หน่อยปะ
อ่ะพี่จะไปตั้งเหรอครับอ่ะผมตั้งก็ได้
ไม่ Mornor เอาไปย้ายที่เฉยๆภาษาเสก
อ่ะไป
เฮ้ยไม่โดนรัน ไปไหนแล้ววะ
ปอก
อยู่นี่อยู่วงเวียนอยู่วงเวียน
ปอกปอก เปิดประตูเปิดออกรู อ๋อ ไป
เขาโอ่งฟ้าเขาวางไว้แล้วป่ะน่ะ ไม่ได้วางหรอมั้ง
ไม่ครับ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ผมไม่ปลายแท่งแล้วนะ
ไม่ปักเหรอ
ก็ปักอยู่กำลังปักอยู่แต่ผมมาปลายแท่งแล้วนะ
เขาอยู่เหลืองเขาเหลือง ได้ครับไม่ต้องเข้าครับ โอเคสวยรันก่อนไม่ได้ตามมาแล้วครับไปซ่อนก่อนนะ
ซ่อนเหรอ
สักอย่างหนึ่งอะที่ไม่เจอ
ไม่เล่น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  ขอคนไม่เล่นลาตีขอคนไม่เล่น ขอคนไม่เล่น
เขาอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนไม่รู้ครับอยู่ในใจผมหรือเปล่าเสียงหัวใจผมไม่ขึ้นอ่ะไอคนไม่มีหัวใจ
ที่หาไม่เจออะ
เขาอยู่ในหุ่นน่ะ
อ๋อเออว่ะ
แหม เรากดหาไม่เจอมันก็มีอยู่เคสเดียวเหรอครับ
สักครู่นะครับ
ถ้าไม่หลบอยู่ในตู้ก็อยู่ในหุ่น <laughs> ไอคนไม่มีหัวใจ
จะคิด
สวดพี่สวดอยู่กับผม
กำลังวิ่งไปครับ
อยู่กับผม เอ๊ะ ไอคนไม่มีหัวใจ
กำลังถึงแล้ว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 
เออ มา
75ครับ
เอาสิเอาสิ เอาสิ
80ครับ
เฮ้ยเขาไปพี่เขาไป
เข้ามา 80ครับ
ได้พี่ ได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิ
เขาโดนแล้วแต่เขาเลื่อนคืนไปแล้วเนาะรันนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องเข้าใกล้แท่นกว่านี้แล้ว
ไปหายามาที่พี่ส่องเขาบ่อยๆนะผมสวดอยู่
เขาอยู่ตรงนั้นแหละพี่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์มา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 ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนเห็นว่าคิดมากพี่เขากลับ
พี่ เขาบีบคอคุณ
ถ้าเขาหลุดบอกผม
รันไม่เห็น
เนี่ยอุ้ย skill check ผมขึ้น
ไม่เขาใหม่แล้วเขาเริ่มกลับมาเร็วขึ้นอ่ะ พี่ว่าเขาเริ่มกลับมาเร็วขึ้นเรื่อยๆยังอยู่กับพี่
เดี๋ยวผมจะสังเกตไฟมิบมิบมับมับอยู่ที่หัวราตรี
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ครับ
รัน
แวบ
skill check ไม่โดนเลย
ผมไปหายาเขาดีกว่า
ได้ run นะครับไม่รู้เลยอ่ะ
วาย
โหหุ่นตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะจริงครับ
พูดนะครับขอ
ผมอยากพันสายสิญจน์ตรง
focus on เกมแป๊บนึงนะ ดูความตึงไปก่อนนะครับ
ไปแล้
มาน้ำมนต์มาแล้วว่ะก็
ว พี่ผมอยากได้
ปิ๊บ วิโถเอ้ย
ครับ
เขามาพอดีน่ะ จังหวะเดียวกับเสียดายอ่ะกำลังจะพังหุ่นเลย
จังหวะนี้แหละครับสงสัยเธอสะกดใจฉัน
หาของก่อนนะครับตาย
ด้วยคำว่า you love me ฉันนะสะกดได้แค่คำนี้ ไป I L O V E I I L O V E Y O U
โอ้ได้เข็มแล้วขอกันนะครับเฮ้ยเขามาตาย
มิวมิวกับผู้เล่นใหม่โนเปิร์กพีเอามิวมิว
ตายตายครับตายตาย
of course ตู้จงเกิดตรงนี้
นั่นไง
<laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตู้จงเกิดตรงนี้
เออ